วันนี้จะพามาดูพริกอัมพวาโกอายุสิบห้าวันนะครับ เราจะเริ่ม เอาแหนงออกนะครับ แหนงที่มันอยู่ข้างล่างแบบนี้นะครับ แหนงจะมีตัวนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ต้นนี้มันสวยเราจะออกหกนะครับหกแหนง ประมาณนี้นะครับ เริ่มทำไปตอนอายุ สิบห้าวันนะครับ แปลงนี้อายุสิบห้าวัน ส่วนแปลงฝั่งนู้น ก็ปลูกไล่เรียงกันนะครับ อันนี้ปลูกวันที่สิบห้า อันนั้นปลูกสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ทั้งหมดปลูกใช้เวลาสี่วันนะครับ สามไร่ ตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สิบห้าวัน เราจะเอาตัวข้างล่างตัวนี้ออกครับ ข้างล่างตัวนี้ หนึ่งสองนับ นับตัวนี้ หนึ่งสองครับผม แล้วก็สามสี่ห้า ถ้าต้นไหนมันสวยเราก็เอาหก หกกันนะครับ ที่สวนเราทำแบบนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ เอาออก แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้เด็ดยอดนะครับ เพราะว่ายัง ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเด็ดหรือไม่เด็ดนะครับ รอดู ต้นมันไปก่อน เราก็เราก็ถอนหญ้าไปในรูนะครับ ถอนหญ้าแล้วก็รีแหนงไปด้วย ประมาณนี้นะครับ อายุสิบห้าวัน โอเคครับผม ปุ๋ยที่เราใส่มาก็ห้าวันใส่ครั้งหนึ่ง จะเป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับผม ปุ๋ยเกล็ดของทุ่งเศรษฐีสูตรยี่ห้า ยี่ห้า จะเป็นสูตรยี่ห้า เจ็ดเจ็ดอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ ผมก็ไม่ได้ดูเหมือนกัน ไอ ทั้งหมดสามไร่เราใช้แบ่งส่วนนะครับ ทั้งหมดสี่ถุง สี่ สี่กิโล เราแบ่งส่วนใส่นะครับ บวกกับเสมอ เสมอตากระต่าย ถุงละพันกว่าบาทนะครับ ถ้าเป็นปุ๋ยเกล็ดก็กิโลละสี่สิบบาท กิโลละสี่สิบบาท เราก็แบ่งเป็นโซนนะครับ สามไร่ สามไร่ใช้ปุ๋ยเกล็ดทั้งหมดสี่ถุง ห้าวันใส่ครั้งหนึ่ง บวกเสมอ ตากระต่ายนะครับ ที่สวนเราใช้อยู่ ตากระต่ายสิบกิโลนะครับ สิบกิโลต่อห้าวันนะครับ แล้วอาทิตย์ที่สองเรามาเปลี่ยนเป็น สูตรเสมอลดลงมาเหลือห้ากิโลนะครับ ลดลงมาหน่อยหนึ่ง ว่า สิบกิโลมันน่าจะเยอะไปเราก็เลยลดลงมา อันนี้ใส่ปุ๋ยไปสองรอบนะครับ ตัวนี้ ประมาณนี้ครับผม โอเคครับ